เอานั้นทำอะไรครับนะ
ทำโอ๊ะใส่หมูใส่ หม้อจุ่มหนุ่งหนิงอ่ะอ่าสั่งหนุ่งหนิงมากินก็ใส่บนนี้
อ๋อ อ๋อนี่กำลังทำอยู่
มัน อันนี้มันขาโอ๊ะอยู่กลางปอก
อ๋อไหนไหนขาโต๊ะไหนชี้ดูหน่อย
ใช้เช็คอปูปอก
อ๋อทำขาโต๊ะอยู่ตอนนี้ โอ้โห ช่าง นวัตกรตัวเล็ก ยี่ห้าธันวาวันพ่อหกสองครับ
โอ๊ะ น็อตนน
ห้าธันวาหกสอง นวัตกรกำลังประดิษฐ์ อ่า เป็นโต๊ะอะไรนะวางหมูกระทะแหละไอ้อะไรจิ้มจุ่มหนุ่งหนิง
ว่า ใช่
ต้อง safety ด้วยต้องใส่แว่น
เนี่ยก็ใส่น็อตกัน เดี๋ยวคมทีเดียว อืม ออก ใส่ใส่ด้วยน็อต
อ่ะอะไรอีก
น็อต
น็อตอีกโอ้โหว่ามันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้ายออกวันนั้นเดี๋ยวยางรั่วนะมองดูอะ
ต้องใช้
ย้ายออกไปนอกพื้นที่นะเนี่ย ยางรั่วเลยลูก
โยนอยู่วันนี้
เอาท่านนวัตกรนั่งไหมครับเนี่ยเมื่อยเปล่า เอานั่งทำงานได้ เออลอง โอ้
อืม
นั่นนั่นคืออะไรตัวนั้น
คือขาเล็ก เดี๋ยวจะทำไว้หนึ่งอัน